ที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะ คือลานบุญสวนเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ที่จัดเตรียมไว้นะคะสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวค่ะ ได้ทำบุญเพื่อสร้างเสริมดวงชะตานะคะ ต่อดวงชะตาสะเดาะเคราะห์แก้ชงค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาดูขั้นตอนค่ะว่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้เกิดปีชง แล้วก็ผู้ที่เกิดปีชงเนี่ยจะมีขั้นตอนการทำบุญที่ลานสวนเทพเจ้าแห่งนี้อย่างไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
ปีนี้ก็คือจะชงกับปีเถาะดังนั้นเป็นประเพณีที่เก่าแก่แล้วนะคะในด้านความเชื่อของปีนักษัตริย์ต่างๆนะปีนี้ปีเถาะก็ จะชงคำว่าชงคือปะทะจะชงกับปีระกามะเมียนะคะก็ชงแล้วก็ปีชวดนะคะปีหนึ่งมี12เดือนเราจะใช้เป็นใบเงินใบทองที่เราไหว้เจ้านะคะ ทั้งหมดใบเงินใบทองของเราเนี่ยคือ12ใบก็คือ12เดือนเราจะหยิบใบเงินใบทองนะคะปัดจากศีรษะนะคะลงเลยหัวเข่าไป12ครั้งคือ12เดือนถ้าปีไหนคนจีนเรามี13เดือนเราก็จะปัดถึง13ครั้งนะคะปีนี้12ก็จะถึง12ครั้งเราสร้างองค์เนี่ยทั้งหมด16องค์นะคะดังเช่นจะเป็นองค์พระยุรายนะคะที่ท่านเห็นอยู่องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะแล้วก็องค์เจ้าแม่กวนอิมหรือองค์ เจ้าพ่อกวนอู องค์เทพเจ้าชัยสิงเอี้ยะนะคะเทพเจ้าแห่งโชคลาภผู้ที่ไม่ชงก็จะสักการะบูชา15องค์นะคะแต่ถ้าผู้ที่ชงก็จะสักการะบูชาถึง16องค์การชงก็คือไปไหว้เทพเจ้าไทสุยเอียเป็นเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตานะคะคนจีนถือว่าเป็นเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตาของมนุษย์ทุกคน
เองเกิดปีชงหรือเปล่าคะ
ปีนี้ปีชงครับผม
แล้วมีความเชื่ออย่างไรคะกับการแก้ชงอะค่ะ
ก็พอดีที่บ้านเขาเป็นคนจีนนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็บอกว่าให้คนมาแก้ชงที่เทพเจ้าเนี่ยครับ จะได้อะไรแบบว่าจะได้ดีขึ้นครับผม
ปกติก็มาแก้ชงหรือเปล่า
ทุกปีครับ ก็คือปีไหนที่เป็นที่ชงก็จะมาครับผม
ถ้าไม่ แล้วถ้าปีที่ไม่ได้เป็นนะคะ จะมาไหมคะ
ก็มาครับเพราะว่าเขาที่นี่เขาจะจัดศาลเทพเจ้าสวยมากเลยครับ อยากมาทุกปีฮะ
อ๋อเกิดปีชงครับปีชวดครับ ก็มีความเชื่อครับเมื่อทำแล้วมันก็สบายใจอะไรเงี้ยว่าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับทำแล้วสบายใจอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าปีชงก็มันปีไม่ดีฮะปีไม่ดีก็เลยว่ามาทำบุญมันดูแล้วมัน มีความน่าเชื่อถือดีก็มาทำแล้วก็สบายใจครับ
อ๋อมาทำตามประเพณีไม่ได้เกิดปีชงอะไรกับเขาแต่ประเพณีของนครสวรรค์เขาจะมีการ ไหว้อย่างเนี้ย เสริมบารมี
เพื่อความเป็นสิริมงคล
นะ เพื่อเป็นสิริมงคลครับ
การแก้ปีชงนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันยาวนานนะคะ ของคนจีนรวมถึงคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ อาทิตย์เนียมนาคถ่ายภาพ สุภาวดีดินทัพ รายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ